ครั้งหนึ่งพูดเร็ว
กาละครั้งหนึ่งยังไงนะนั่งพับเพียบฟังนิทานค่ะ
กาละครั้งหนึ่ง กาละครั้งหนึ่งเฮ้านี่
<laughs> ลูกหมู3ตัว <laughs> มีตัวหนึ่งอยู่ทางนี้นะคะแม่ๆ
พูดกาละครั้งหนึ่งก่อนเร็วกาละครั้งหนึ่งกาละครั้งหนึ่งยังไง
กาละครั้งหนึ่งยังไง
กาละครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งไม่ไหวเราก็จ๋าเล่ามาเลยจะนอนแล้ว
พูดมากาละครั้งหนึ่ง พูดยังไงเดี๋ยวอ่านตามพ่อก่อนลูกเฮ้า กาละครั้งหนึ่ง
กาละครั้งหนึ่ง2รอบแล้วนะพ่อจ๋าไม่จบสักทีคนง่วงเนี่ยโอ้ยเนาะโอ้ยลุกก็ลุกไม่ไหวแล้วค่ะง่วงเหลือเกินตดด้วย
กาละครั้งหนึ่งก่อนกาละครั้งหนึ่ง
กาละครั้งหนึ่งครั้งไหนไม่ไหวแล้ว
กาละครั้งหนึ่งก่อนกาละครั้งหนึ่ง
ดูค่ะแม่ๆเด็กง่วง
กาละครั้งหนึ่งยังไง พ่อคนหนึ่งมีลูกสามคน ลูกๆทั้งหลายทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นประจำพูดก่อนเร็วกาละครั้งหนึ่ง
โอ้กาละครั้งหนึ่ง
มีลูกสามคน
มีลูก3คนดื้ออยู่คนหนึ่ง
เก่งมีลูกสามคน ทั้งหลายทะเลาะเบาะแว้งกัน
โอ้ไม่ไหวพ่อจ๋า
ขี้เกียจแล้วขี้เกียจแล้วเวลาพ่อสอนไม่ได้ลงมา
เวลาฟังนิทานทีไรทำไมมันง่วงทุกทีเลยอ่ะโอ้ย
ทั้ง ลูกๆทั้งหลายพูดก่อนพูดก่อนพูดก่อน ลูกๆทั้งหลายไหนพูดยังไงพูดก่อนสิไม่เอาไม่เอา พูดก่อนพูดก่อน พูดก่อนลูกๆทั้งหลาย พูดด้วยพูดก่อน
โอ้ลูกๆ ลูกๆทั้งหลาย
ลูกทั้งหลาย
ดูเหลตาดูเหลตามองค่ะดูเหลตา
ทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นประจำ ทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นประจำก่อนพูดก่อนพูดก่อนพูดก่อน บนสูง ทะเลาะเบาะแว้งกัน พูดก่อนพูดก่อน
ถ้าเราบอกแวงกันเป็นประจำ ดูท่า วันนี้ฟังนิทาน2เรื่องค่ะกว่าจะจบ
วันหนึ่งพ่อจึงคิดอุบายพูดก่อนเดี๋ยว วันหนึ่งพ่อจึงคิดอุบาย
เอ็นดูกระเป๋าพ่อมาก
โอเค
กระเป๋าพ่อสู้ชีวิตมาก
ให้ลูกๆทั้งสามพูดก่อนพูดตามก่อนให้ลูกๆทั้งสาม
ดูตาค่ะดูตาดูตานะคะแม่ ฉลาดรู้ทุกอย่างนะคะเขาเรียนรู้ทุกอย่าง
ไหนพูดก่อนพูดก่อน พูดก่อนพูดก่อน ให้ลูกๆทั้งสาม
ให้ลูกๆทั้ง3 ว่ายังไงพ่อจ๋า
ไปหาไม้เล็กๆมาคนละหลายๆอัน
โอ
พูด้ก่อนพูดก่อน
ไปหาไม้มาทำอะไรนะ
พูดก่อน
โอ
ไปหาไม้เล็กๆ
้ไปหาไม้มาแล้วอ่ะน้องนางช่วยเล่านิทานด้วยแล้วยังไงต่อนะว้าย
มาหลายๆอันโอเคโอเคโอเคมาหลายๆอันโอเค โอเค
เอามาทำอะไรนะ
เดี๋ยว อ่านต่อก่อนอ่านต่อก่อน
อ่านต่ออ่านต่ออ่านต่อ
พ่อนำไม้ทั้งหมดมารวมมามัดรวมกันนะพูดก่อน
โอ้มามัดรวมกัน
พ่อนำไม้ทั้งหมด ไหนมานี่ก่อนมาพูดก่อนเร็ว
เด็กแสบ
มา พ่อนำไม้ทั้งหมด ไหนพูดก่อน
เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อนพ่อจ๋าเคี้ยวก่อน ตกกระจายตกกระจาย
พ่อนำไม้ทั้งหมด พูดก่อนพ่อนำไม้ทั้งหมด
กว่าจะจบแต่ละเรื่องนะคะ
พูดก่อน พูดยังไง
โอ้พ่อนำไม้ทั้งหมดมาทำอะไรจ๊ะ
โอ้พ่อ นำไม้ทั้งหมด แล้วให้ลูกๆทุกคน
โอ้แล้วให้ลูกๆทุกคนน้องนางพูดตามแล้วค่ะยังไงต่อคะ
ไม่ว่าจะออกแรงเท่าไหร่ พูดก่อนพูดก่อน
เคี้ยวก่อนพ่อจ๋าคอยก่อนนะคอยหนูก่อนค่ะ
ไม่ว่าจะออกแรงเท่าไหร่ไม่เอาลูกไม่เล่น
เอ อนี่ไม่ว่าจะออกแรงเท่าไหร่
นี่ไม่ต้องออกแรงเขาอ่านเฉยๆไม่ว่าจะออกแรงเท่าไหร่พูดก่อน
อ่านเฉยๆลูกใจเย็นใจเย็น อ่า
พูดก่อนพูดก่อน
<laughs>
ไม่ว่าจะออกแรงเท่าไหร่ไหนพูดสิ
เป็น
พูดก่อนพูดก่อน
จะนอนจะนอนจะนอนเอาไปอีออกเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
โอ้จะนอนไม่ได้ออกแรงโอ้จะนอน
โอ้จะนอน ไม่อยากออกแรงอยากนอน
ไม่ว่าจะออกแรงเท่าไหร่ก็ไม่มีใครสามารถ ไหนพูดสิ ก็ไม่มีใครสามารถโอ้
ไม่สามารถจริงๆแหละพ่อจ๋า
ไม่สามารถจริงๆ
ไม่ไหวจริงๆแล้วเนี่ย ไม่สามารถอะไรคะ
ไม่มีใครสามารถหักไม้นั่นได้เอาพูด้สิ
โอ ไม่มีใครสามารถหักไม้นี้ได้
ไม่มีใครสามารถหักไม้นั่นได้พูดก่อนพูดก่อนพูดก่อน
พูดก่อนพูดก่อนพูดว่าไงนะ
พูดก่อน
แม่ยังไม่ได้ยินเลย
ไม่มีใครสามารถหักไม้นั่นได้
โอเคพูดแล
พูดก่อนพูดก่อน้
วโอ
โอ้โห
้ เก่งจังเก่งจัง
ไม่มีใครสามารถหักไม้นั่นได้
ทำไมคะทำไมถึงหักไม่ได้
พ่อจึงแก้มัดไม้ออกไหนพูดสิพูดสิพูดก่อน
พ่อจึงแก้มัดไม้ออก
พ่อจึงแก้มัดไม้ออกไหนพูดก่อนเร็วพูดก่อนพูดก่อนถอยถอยมานี่แล้วขี้เกียจลูก
ไปแล้วหากับข้าวแม่แล้ว
มานี่มานี่มา มัดไม้ออกไหนพูดสิ พูดก่อนพ่อจึงแก้มัดไม้ออกพูดดังๆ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 
อืม
พ่อ
โอ้
พ่อจึงแก้มัด โอ
โอ้ยเก่งมากพ่อจึงแก้มัดไม้ออกแล้วทำยังไงต่อคะพ่อจ๋า
้ และส่งไม้ให้ลูกๆทีละอัน
โอ้และส่งมาให้ลูกๆทีละอัน
พูดก่อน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 
<laughs>
เดี๋ยวและส่งไม้ให้ลูกๆทีละอันอย่าเพิ่ง
ค่ะ โอ้ยเรานิทานมา3 ชั่วโมงแล้วยังไม่จบเลยพ่อจ๋าคนมันเหนื่อยเนี่ย
ไม่เอาไม่จับอะไรจับอะไร มานี่นะลูกมา
อ้อ
กินกล้วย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 
กินกล้วยกินกล้วยกินกล้วยใครอยากกินกล้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอยากกินกล้วยใครอยากกินกล้วย
อุ้ยอุ้ย
<laughs> พยุงตัวเองละ
และส่งไม้ให้ลูกๆทีละอันนะพูดก่อนพูดก่อนพูดก่อน
ค่ะ
และส่งไม้ไหนพูดยังไงพูดก่อนพูดก่อน
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
พูดก่อน
โอ้และส่งมาให้ลูกๆทีละอันแล้วยังไงต่อเนาะ
และส่งไม้ ทุกคนสามารถหักไม้ได้อย่างง่ายดายไหนพูดก่อนสิ
โอ้ยพอส่งให้แล้วทุกคนสามารถหักไม้ได้อย่างง่ายดายน้องนางพูดหน่อยเร็ว
พูดก่อนพูดก่อน ทุกคนไหนทุกคนยังไง ทุกคนก่อน ทุกคนทุกคนก่อนพูดก่อนพูดก่อน โอ้ทุกคนมานี่ก่อนถอยมาถอยมา
โอ้ทุกค น ทุกคนยังไงต่อ <laughs> โอ้สามารถ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ เออสามา รถ หักไม้หักไม้ หักไม้
หักไม้
ได้อย่างง่ายดายพูดสิ ได้อย่างง่ายดายไหนพูดก่อน ได้อย่าง
โอ้
อุ้ยไม่ เอามานี่มานี่มา
จะไปถูเสาแล้วจะไปถูเสาแล้ว
มานี่ก่อนนี่นี่อยู่นี่ลูกอยู่นี่ หักไม้กินกล้วยก่อนกินกล้วยก่อน
กินกล้วยก่อนใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อน
หักไม้ไหนพูดก่อนสิไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น
<laughs>
หักไม้หักไม้ก่อนหักไม้ก่อน ไม้
โอ้หักไม้
ได้อย่าง
ได้อย่าง
ง่ายได้ง่ายได้ก่อนง่ายได้
ง่ายได้เร็ว อูง่ายได้เอ้ยหักไม้แล้วอย่างง่ายได้พูดเก่งขึ้นมากแล้วนะคะ
พ่อจึงสอนลูกว่าไหนพูดสิ
พ่อสอนลูกว่าอะไรคติสอนใจมาแล้วนี่คือที่ต้องจำเลยนะ
ถอย มานี่ก่อนมานี่ก่อน
เรื่องนี้คือคติสอนใจมาแล้วค่ะ
พ่อจึงสอนลูกว่าไหนพูดก่อนพูดก่อน
พ่อสอนลูกว่าไง
พ่อจึง
นี่พ่อจึง
สอนลูกว่าไหนพูดก่อน
สอนลูกว่าไง
พูดก่อนพูดก่อน
โอ้
ลูกเอ๋ยไหนพูดก่อนลูกนางเอ๋ย
<laughs>
ลูกนางเอ๋ยพูดก่อนพูดก่อน
โอ้ลูกนางเอ๋ยว่าไงคะ
โอ้ลูกนางเอ๋ย เดี๋ยวโต๊ะหักลูกมานี่เก้าอี้หักมานี่มานี่มานี่
เก้าอี้หักเก้าอี้หักพ่อจ๋าเดี๋ยวเรานั่งทับเก้าอี้นั่นไงนั่นไง
หากพวกเจ้าพูดก่อนสิ หากพวกเจ้า
หากพวกเจ้ายังไง
ไหน หากพวกเจ้าพูดก่อนพูดก่อนพูดก่อนหากพวกเจ้า
เอ็นดู เออหากพวกเจ้า
หากดัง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 หากพวกเจ้าพูดก่อน
เออ
โอ้หากพวกเจ้า
หากพวกเจ้าเป็นยังไงคะพ่อจ๋า
มีความรักใคร่สามัคคีไหนพูดสิ
มีความรักใคร่สามัคค
มีความรักใคีร่ไหนพูดก่อนพูดก่อนพูดก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนไม่ต้องถอยมานี่มานี่มา
<laughs>
อย่าขี้เกียจ
มีความรักยังไงมีความรักยังไง
มีความรักใคร่
โอ้ยาวเลยมีความรักใคร่สามัคคีแบบยาวๆเลย
มา ความรักใคร่สามัคคี
และ
ช่วยเหลือกันมานี่ก่อนมานี่ก่อน
เออช่วยเหลือกันยังไงพึ่งพายังไง
ช่วยเหลือกันไหนพูดก่อนช่วยเหลือกันก่อน
ช่วยเหลือยังไง โอ้ ช่วยเหลือกัน
ช่วยเหลือกันพวกเจ้าจะมีความแข็งแกร่งพูด้สิ
โอ ยพวกเจ้าจะมีความแข็งแกร่งนะ
พวกเจ้าจะมีความแข็งแกร่ง พูดก่อนพูดก่อนไหน พูดก่อนพวกเจ้าจะมีความแข็งแกร่งไหนพูดสิ ไม่เอาไม่เอาขาหลังไม่เอาลูกไม่
<laughs> ต้นกล้วยต้นกล้วยใหญ่ต้นกล้วยใหญ่
พวกเจ้าจะมีความแข็งแกร่งไหนพูดก่อน พวกเจ้าพูดก่อนพูดก่อน พูดก่อนพวกเจ้าก่อนเร็ว ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเจ้า
โอ้พวกเจ้าจะมีความแข็งแกร
จะมีความแข็งแกร่งมานี่
่ง แข็งแกร่งก่อนแข็งแรงทำไงแข็งแรง
แข็งแรงทำไงแข็งแรงแข็งแรงแข็งแร
แข็งแรง strong
ง
ยกงวงขึ้นแข็งแรงแข็งแรงคนนางเป็นคนแข็งแรงนะคะ
พวกเจ้าจะมีความแข็งแกร่งเหมือนไม้ที่มัดนี้พูดก่อนมานี่เร็วี่
น จะมีความแข็งแรงและแข็งแกร่งเหมือนไม้ที่มัดนี้นะคะ
มานี่ก่อน พูดก่อนเหมือนไม้ที่มัดนี้พูดก่อนสิพูดก่อน
โอ้โห
เหมือนไม้ที่มัดนี้ไหนพูดสิ โอ้ย
โอเคนะคะเป็นอันว่าเข้าใจตรงกัน
ใครคิดร้ายพูดสิใครคิดร้าย
<laughs> นี่ใครคิดร้ายใครคิดร้ายทำไมคะ
ก็ไม่สามารถทำอันตรายได้พูดสิพูดก่อน
ก็ไม่สามารถทำอันตรายได
ก็ไม่สาม้ารถพูดก่อน พูดก่อนพูดก่อน พูดก่อนพูดก่อนไหนก็ไม่โอ
<laughs> โอเค
้ ถ้าพวกเจ้าทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เอา
นั่น
ทำไมเด็กคนนี้ซนจัง
โอ้ยจะเตะเก้าอี้ตลอดเลย นี่เราก็ช่วยฝึกสมาธิเขาด้วยนะคะแม่
ถ้า พวกเจ้าทะเลาะเบาะแว้งกันพูดก่อน
ทำไมยาวจังเลยตาอ้วน
ถ้าพวกเจ้าทะเลาะเบาะแว้งกัน
<laughs>
ไม่รักกัน
โอ้ไม่รักใครกัน
ก็จะถูกทำลายได้ง่ายเหมือนแขนงไม้เหล่านี้พูดสิ
โอเค จบแล้วนะพ่อจ๋านอนแล้วนะนิทานวันนี
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
้ รู้ว่ายังไงคะพ่อจ๋าบอกหน่อย
สามัคคีคือหลับ
สามัคคีคือหลับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าสามัคคีคือพลังจ้า
สามัคคี คือพลังนะครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าสามัคคีคือ
หลับจ้าดูตาแป๋วค่ะ
อะไร ฮะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าสามัคคีคือชูคือพลังพลังยังไงนะพลัง
คือพลังสตรอ
ชู
งต้นกล้วยยายโอ้โหนะคะอันนี้เราก็
โอ้พลังพลังชู เดี๋ยววันหลังจะเล่าให้ฟังอีกเรื่องนึง
ช่วยฝึกสมาธิให้เขารู้จักฟังเราให้เขานิ่งขึ้นนะคะ
โอเค แต่ว่าก็ยังไม่นิ่งนะครับยังดิ้น
ให้เขาแบบว่า แต่ว่าก็ยังไม่นิ่งแต่ว่าก็ค่อยเป็นค่อยไปให้เขาแบบว่า
ขอบคุณค่าคนเก่งแล้วคนเก่งขอบคุณค่าก่อน
รับรู้เสียงเรานะคะแม่แม่จดจำในเสียงของเรานะคะว่าเราบอกเราสอนเรา พาเขาทำกิจกรรมนะคะฝึกสมาธิให้กับเขา นะคะให้เขาหัดออกเสียงเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยน้องนางเนี่ยไม่ได้ออกเสียงไม่ได้ค่อยเจอใครเพราะว่าพ่อจ๋าตกมันนะคะไม่ได้ออกไปเจอพี่ๆนักท่องเที่ยวเนาะเราก็หากิจกรรมที่ รีแลกซ์ทั้งเขารีแลกซ์ทั้งเรานะคะก็จะกึ่งสอนกึ่งเล่นด้วย
จะดึงพ่อไปไหน
อะไรไปไหนกัน <laughs> ไม่อยากเข้าที่พักแล้ว เขาอยากนอนก็นอนเขาอยากเล่นก็เล่นแต่เวลาเรียนก็ต้องเรียนหน่อยนะคะแม่แม่ก็ถือว่าเป็นการสอนเขาไปในตัวด้วยนะคะให้เขาแบบว่า ใจเย็นด้วยบางทีด้วยความที่เด็กเนาะก็จะ alert หน่อยนึงนะคะแม่ๆเราก็ต้องแบบว่ามีจุดที่เบรกเขาหน่อยนะคะให้เขาใจเย็นๆนะคะให้เขาใจเย็นๆให้เขาแบบว่ามีสติมีสมาธิมากขึ้นนะคะ เวลาไปออกงานเวลาบางทีแบบมีคนพูดคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีต้องยืนนิ่งๆบางทีต้อง มีกิจกรรมอะไรอย่างนี้กับเพื่อนน้องก็จะได้เข้ากับเพื่อนได้นะคะ เรียนเสร็จก็กินต่อจ้ะ ยาตัดมาสดใหม่สวยทุกวันนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องมินนี่กับพ่อแสนสุขด้วยนะคะแม่ๆดูค่ะ น้ำมันตกมันพ่อแสนสุขวันนี้อาบถึงคางเลยนะคะก็ เป็นกำลังใจให้พ่อจ๋าต่อไปค่ะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ